สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหมดสุขุสุคนมื้อนี้แอดมินสิพาพ่อแม่พี่น้องมาวิเคราะห์ตัวเลขของการเสียชีวิตของหมอลำอินแตงแก้วบัวลาเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งหลายๆคนก็สิได้เห็นข่าวมาแล้วว่าเพิ่นได้อ่าเสียชีวิตลงแล้วจากการโดดขัวข้ามแม่น้ำของเนาะ ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขที่ว่าในวันที่ที่เพิ่นไปโดดขัวข้ามแม่น้ำของหั้น ซึ่งการวิเคราะห์นี้แอดมินก็จะวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื่อๆเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางให้เราอ่าตัดสินใจในการซื้อเลขซื้อหวยว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยมายังทางครอบครัวเพิ่นเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำ ในคลิปนี้เราก็เพียงแต่ว่าอยากเฮ็ดเป็นแนวทางให้กับผู้ที่ว่าเสี่ยงดวงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เราลองมาวิเคราะห์ตัวเลขนำกันเบิ่งว่าอ่าในมื้อที่ว่าอ่าหมอลำอินแตงไปโดดสะพานนี่เป็นวันที่สิบเก้าเดือนเก้าสองพันยี่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าตัวเลขเด่นๆนี่แอดมินก็คิดว่าตัวที่เด่นมาก่อนหมู่ก็คือเลขเก้าเด้อพี่น้อง และรถที่ว่ารถที่ว่าอ่าหมอลำอินแตงได้ขับไปตอนมื้อโดดสะพานหั้นก็เป็นทะเบียนรถหนึ่งหนึ่งสามห้าเนาะพี่น้องเนาะ และตัวเลขที่เด่นก็มาแล้วเนาะเก้าสามเด้อพี่น้อง เลขเก้าแล้วก็เลขสามอาจสิออกมาเป็นว่าเก้าสามก็ได้ เข้ามาแล้วเนาะสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองวิเคราะห์ไปนำกันแล้วก็อ่าวิวิวิจารณญาณไปนำกันเนาะพี่น้อง และหลังจากที่ว่าเพิ่นได้โดดสะพานไปแล้ว และก็จนมาฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าสองพันยี่สิบสองจึงได้พบศพเพิ่นเนาะ พบศพอยู่ที่บ้านเวินขาวห่างจากจุดเกิดเหตุหรือว่าจุดที่เพิ่นโดดหั้นห่างไปประมาณหกสิบหาเจ็ดสิบกิโลเมตรพี่น้อง ฉะนั้นแล้วเราก็ลองมาสังเกตเบิ่งว่าเลขเก้ายังเด่นอยู่เนาะพี่น้อง หลังจากที่พบศพเพิ่นแล้วเนาะก็มาฮอดวันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้าสองพันยี่สิบสองเพิ่นก็ได้ทำการอ่านส่งสการเอื้อยอินแตงเนาะขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้านั่นเอง และเราก็ลองมาวิเคราะห์ตัวเลขนำกันเบิ่งว่าอ่าโดดขัววันที่สิบเก้าเดือนเก้าเนาะพี่น้องขี่รถป้ายหนึ่งหนึ่งสามห้าแล้วก็พบศพในวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้าสองพันยี่สิบสองแล้วก็ส่งสการวันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้าสองพันยี่สิบสองเรามาเบิ่งว่าเลขตัวใดมันมันเด็ดมันเด่นเนาะเรามาสังเกตเบิ่งนำกัน และในวันที่สิบหกเดือนสามหนึ่งเก้าเก้าสองนี่แม่นจะเป็นวันเกิดของหมอลำอินแตงเนาะพี่น้อง ซึ่งรวมอายุได้อยู่สามสิบปี ซึ่งแอดมินก็ได้วิเคราะห์ตัวเลขออกมาคือดังที่เห็นในหน้าจอนี้เนาะพี่น้องเนาะ และก็เลขเด่นอีกตัวหนึ่งนะจะเป็นเลขสองเด้อพี่น้อง เอาวิเคราะห์ออกมานำกันว่ามันเป็นเลขสองเดี๋ยวเราสิมาสังรวมนำกันว่ามันควรสิเป็นไปในแนวทางใด ส่วนเลขเด่นเลขหกตัวที่สี่นี่เป็นความมักส่วนตัวของแอดมินเองเนาะเพราะว่าแอดมินมักเลขหกในงวดนี้แอดมินมั่นใจเลยว่าเลขหกนี่ต้องเข้าแน่นอน และนี่ก็คือการสังรวมตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหมอลำอินแตงแก้วบัวลานนั่นเองเนาะพี่น้องเด้อ แล้วก็อยากให้พี่น้องลองจับใส่กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะได้มันก็ต้องเข้าเนาะอ่าแอดมินมั่นใจเลยว่าเลขเก้าเลขสองเลขสามเลขหกนี่ในสี่ตัวเลขนี่เข้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายท้ายสุดนี้แอดมินก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหมดทั้งมวลที่เข้ามาชมนี่ขอให้จงโชคดีมีชัยร่ำรวยแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งไปนำกันเด้อพี่น้องขอบมกขอบใจหลายๆ